สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้วันพุธแล้วนะคะ ทุกท่านวันพุธที่สิบแปดนะคะสิบแปดทคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ วันนี้ก็นำแนวทางดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะ ทุกท่าน วันนี้ก็ อ่ามาแล้วนะคะอชมพู่และแอดกลอยใจเข้าดีนะคะ ก็มีเด่นล่างของ chalada นะคะมาฝากนะคะมาอ่าด้วยต่อด้วยลาภผลพุนทวีกันนะคะ ทุกท่าน ก็วันนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากนะคะ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อไปจัดซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทุกท่าน ก็เป็นเพียงข้อมูลแนวทางนะคะนำมาเสนอนะคะ อาจารย์ไหนเด็ดอาจารย์ไหนดังก็ นำมาฝากนะคะทุกท่าน มารับชมแนวทางของอชมพู่นะคะทุกท่านอชมพู่เด่นมาแล้ววันนี้นะคะแอดก็นำมาเสนอให้นะคะแอดก็เขียนให้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน เพิ่งปล่อยออกมานะคะทุกท่านของอผู้ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็นำมาเสนอให้นะคะทุกท่าน สำหรับอผู้นะคะ แอดก็จะเขียนอันนี้กันก็บนนะคะทุกท่านไม่ใช่ขนนะคะบนบนบนนะคะขออภัยด้วย <coughs> ก็นำมาฝากนะคะทุกท่าน ลายมือไม่สวยขออภัยด้วยนะคะเรียนจบน้อยนะคะทุกท่านอชมพู่นะคะสองมคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเด่นหกและสองนะคะบนนะคะหลักร้อยนะคะ สี่ สอง ห้านะคะหลักร้อยนะคะเด่นนะคะเด่นบนเจ็ดสอง หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ดนะคะสามตัวก็สี่เจ็ดสอง สี่หกสอง สี่หกเจ็ดนะคะถ้าจะเอาครบก็สี่หกศูนย์ก็เอาได้นะคะทุกท่านล่างหกนะคะหกศูนย์ หกเจ็ด หกหนึ่ง หกสามนะคะแนวทางของอผู้นะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางให้นะคะแอดก็ได้โชว์ให้เห็นเรียบร้อยแล้วนะคะของอผู้นะคะของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะทุกท่านงวดที่แล้วก็เข้าบนตรงๆนะคะหกสามนะคะทุกท่าน แอดก็ลงให้ไปแล้วนะคะ อ่างวดที่ผ่านไปนะคะทุกท่าน ก็มาต่อนะคะของ แอดกลอยใจนะคะทุกท่านแอดกลอยใจนี่ก็เข้าดีนะคะแอดก็นำมาฝากเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน อ่าหนึ่ง สองนะคะมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะกลอยใจเด็ดมาแล้วนะคะสี่สอง สามสอง แปดสองนะคะสี่สี่ สามสี่ แปดสี่ สี่ห้า สามห้า แปดห้านะคะแอดกลอยใจนี่เข้าก็คือตรงๆเลยไม่ต้องกลับนะคะทุกท่านหลายงวดแล้วนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นข้อมูลบนนะคะกลอยใจเนี่ยแต่งวดที่แล้วเข้าล่างนะคะทุกท่าน ก็นำมาฝากเหมือนเดิมนะคะ ต่อด้วยลาภผลพุนทวีนะคะ มาแล้วนะคะทุกท่านสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องนะคะลาภผลเด่นหนึ่งหกแปดนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหกศูนย์หกสามหกเจ็ดแปดศูนย์แปดสามแปดเจ็ดนะคะสองมคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกท่านก็เป็นข้อมูลแนวทางให้นะคะมาแล้วนะคะ ก็ลงให้เลยนะคะทุกท่าน ก็มาตามต่อข้อมูลล่างนะคะของแอด chalada นะคะโดดเด่นมาแล้วนะคะทุกท่าน แอด chalada เด่นมาแล้วนะคะเข้าทุกงวดข้อมูลล่างนะคะหนึ่งและสองมาตัวนะคะงวดนี้ก็เหมือนกันนะคะสองมคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะหนึ่งและสองมาตัวนะคะข้อมูลล่างนะคะทุกท่าน สำหรับแนวทางของแอด chalada นะคะทุกท่าน ล่างนะคะ ข้อมูลล่างนะคะ ต่อด้วยออนอตตี้นะคะนอตตี้ก็เด่นมาแล้วนะคะทุกท่าน ออนอตตี้เด่นสี่นะคะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะคะสองมคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่เจ็ดนะคะสี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าเจ็ดเด่นสี่นะคะ ของออนอตตี้นะคะทุกท่านเด่นมาแล้วนะคะ ของออนอตตี้นะคะทุกท่านก็นำมาฝากเหมือนเดิมนะคะ สำหรับสิบบนนะคะสองมคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสิบบน ของแอดยืนนะคะก็มาแล้วนะคะมีหนึ่ง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ นะคะสำหรับสิบบนนะคะทุกท่าน งวดที่แล้วก็เข้านะคะ แอดยืนงวดที่แล้วเข้าอะไร แอดยืนงวดที่แล้ว สำหรับเด่นบนนะคะแอดก็ลงให้ไปแล้วนะคะของแอดยืนนะคะงวดที่แล้วสี่สามมาหกสามมางวดนี้นะคะ งวดนี้นะคะทุกท่านชุดเต็มนะคะ ในนี้นะคะ สำหรับของแอดยืนนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามนะคะก็ สำหรับวันนี้ค่อยเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะทุกท่าน ก็ขอให้มีความสุขกันนะคะสวัสดีค่ะ